สวัสดีครับ ในวันนี้เรามาชมเตาย่างกันนะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นเตาย่าง งานสั่งทำนะครับ เป็นเตาสเตนเลส304นะครับสเตนเลสเนื้อดีมากนะครับ นี่มาดูโดยรอบนะฮะจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยโจทย์ที่ต้องการก็คือว่า ตะแกรงนะครับ ตัวตะแกรงปิ้งเนี่ย ต้อง ไม่เลยพื้นที่ด้านในนะครับ และเป็นเตา2ชั้นนะครับ เวลายกขึ้นมาดูจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมยกด้วยมือเดียวนะครับสักครู่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับจะเป็นเตา2ชั้นซ้อนกันอยู่นะฮะ นะครับ ก็คือลูกค้าไม่ต้องการให้ร้อนนะครับ ก็เลยทำเตาซ้อนเตานะครับ ขึ้นมาแบบนี้ นะครับ2ตัวซ้อนกันนะครับ และก็ ดีไซน์แผ่น ตัวนี้นะครับ เพื่อ กั้นไม่ให้ขี้เถ้าออกมาข้างนอกนะครับ ก็คือถ้ากดตรงนี้ลงไปข้างล่างนะครับ ก็จะปิดขี้เถ้าไว้ นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นสเตนเลสเนื้อดีมากนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างล่างนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ หลังจากแยกชิ้นส่วนออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เตาตัวนี้จะมีคานด้วยนะครับ คานทั้ง3ตัวนะครับ นี่นะฮะ1นะครับ2แล้วก็คาน3ตัวนะครับ ฉะนั้นเนี่ยกันปัญหาเรื่องการตกท้องช้างนะครับ ไม่มีการแอ่นพูดง่ายๆไม่มีการแอ่นแน่นอนนะครับ ก็คือรองรับน้ำหนักจากตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวเขาเองก็ มีคานเหมือนกันนะครับ เตาชั้นที่2นี่ครับ นะครับ เสริมความแข็งแกร่งเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ สวยงามและน่าใช้นะครับ เป็นสเตนเลสทั้งตัวนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าทั้งตัวเพราะว่าตัวนี้เนี่ยปกติ เตาทั่วไปเนี่ยจะเป็นเหล็กนะครับ หรือตะแกรงบางๆของสเตนเลส แต่ตัวนี้ใช้สเตนเลสทั้งแผ่นมาเจาะดูนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็นี่ฮะลักษณะนี้เลยนะครับ สวยงามมากครับ มีหูจับนะครับไม่ให้ร้อนนะครับ แล้วก็ส่วนขาเนี่ย ส่วนขาของเตานะครับจะเลยมา4เซนติเมตรนะครับ เพื่อกันความร้อน นะครับ จะเลยมาแบบนี้นะครับ ทุกอย่างไม่มีคมนะครับ ทุกอย่างไม่มีคมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ เหมือนจะมีคมนะฮะ นี่นะฮะ ลูบได้เลยครับ ไม่คม นะครับ เก็บงานอย่างดีนะครับ สวยงามนะครับ ก็ท่านสามารถสั่งซื้อได้นะครับ และสั่งทำได้เลยนะครับ ว่าจะเอาไซส์ไหนดีไซน์มาเองก็ได้นะครับ วาดรูปมาเลยก็ได้นะครับ สั่งซื้อสั่งทำสั่งผลิตนะครับ ที่เบอร์ 099 นะครับ 286 3083 นะครับ มีทุกไซส์นะครับ เบอร์นี้แอดไลน์ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ